ครับเรียนท่านประธานในพิธีนะครับรวมถึงท่านหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่นะครับ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้นำชุมชนพี่น้องเกษตรกร ผู้แทนของส่วนราชการนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของบริษัทที่ปรึกษาเจ้าที่ของกรมชลประทานในพื้นที่และในส่วนกลางนะครับ ก็ผมนายสุรชาติมาลาศรี ผู้ในการสำนักบริหารโครงการกรมชลประทานนะครับในนามของกรมชลประทานก็ขอขอบคุณนะครับท่านประธานที่ได้ให้เกียรติเป็นอย่างสูงเพื่อเข้ามาร่วมและเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมอ่างเก็บน้ำห้วยจ๊วกพร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดน่านครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็คงต้องบอกว่าความหวังของพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชน ก็มีตั้งแต่ หลายปีมาแล้วนะครับอาทิเช่นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดนะครับก็สำนักงานกปล.ก็ได้รับเรื่องจาก สำนักราชเลขาธิการขอให้บรรจุแผนงานโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยจ๊วกเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในเขตสิบสี่หมู่บ้านนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลบ่อแก้วอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านนะครับอีกทั้งลำดับเหตุการณ์ต่อๆมาไม่ว่าจะเป็นช่วงปีหกสองนะฮะสองห้าหกสองก็ได้พระองค์ท่านนะครับก็ได้มีพระกรุณาโปรดเกล้ารับโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยจ๊วกพร้อมอาคารประกอบ ไว้เป็นโครงการพระราชดำริตั้งแต่เก้าตุลาสองห้าหกสองนะครับอันนี้ก็ ทำให้เห็นว่าสิ่งที่ พี่น้องประชาชนจะได้รับก็คือในอนาคตอันใกล้นี้นะครับที่จะมีการดำเนินการก่อสร้างโครงการแห่งนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับด้วย ความที่กฎหมายในเรื่องของพื้นที่ป่านะครับไม่ว่าจะเป็นป่า สงวนแห่งชาติตรงนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นป่า ชื่อป่าฝั่งขวาแม่น้ำน่านตอนใต้นะครับอยู่ในเขตของ ป่าที่เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์โซนซีนะครับก็จะมีพื้นที่มากกว่าห้าสิบไร่แต่ไม่ถึงห้าร้อยไร่ตามประกาศหรือตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นมติครม.อาทิเช่นมติครม.เมื่อวันที่ยี่สิบหกเมษายนสองห้า ห้าสี่นะครับก็จะต้องทำรายงานศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพื่อเสนอต่อสผ.บรรจุแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของระเบียบปฏิบัติที่กำหนดต่อไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในส่วนของ พื้นที่ที่รับประโยชน์ของโครงการดังกล่าวนี้ก็อย่างที่กล่าวอ้างไปนะครับว่าเราจะมีพื้นที่รับประโยชน์ทั้งสิ้นสิบสี่หมู่บ้านนะครับ จากการพิจารณาในชั้นต้นเนี่ยก็มองเห็นว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับก็จะมีพื้นที่เพาะปลูกที่มีพื้นที่ชลประทานมีน้ำใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนฤดูแล้งนะครับก็จะไม่น้อยกว่า สองพันสามร้อย ไร่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็สามารถขยายพื้นที่เพาะปลูกในฤดูแล้งได้อย่างน้อยก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่นะครับอีกทั้งบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำซึ่งจะมีการขาดแคลนน้ำทุกปีในบริเวณพื้นที่แห่งนี้นะครับการขาดแคลนน้ำก็ไม่น้อยกว่า ประมาณสัก เจ็ดแสน ลูกบาศก์เมตรต่อปีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นความต้องการน้ำเฉลี่ยเนี่ยในพื้นที่ก็อยู่ประมาณ ห้าจุดสาม ล้านลูกบาศก์เมตรก็โครงการอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ก็ช่วยบริการประชาชนบริการและก็ช่วยเหลือกิจกรรมทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภคเรื่องการเพาะปลูกต่างๆนะครับอุตสาหกรรมรวมถึงการท่องเที่ยวแล้วก็ช่วยรักษาระบบนิเวศท้ายน้ำสร้างความสมดุลของน้ำที่จะเกิดขึ้นอันใกล้นี้นะครับส่วนของสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเกี่ยวกับการวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ บัดนี้ทางบริษัทที่ปรึกษาก็ได้ดำเนินการแล้วเสร็จทั้งหมดนะครับแล้วก็ จะนำข้อมูลเรื่องราวต่างๆไปนำเสนอต่อสผ.ในอนาคตอันใกล้ต่อไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของประโยชน์หรือการวิเคราะห์ด้านเศรษฐศาสตร์ของโครงการนะครับก็ สรุปผลได้ว่าโครงการนี้ มีความคุ้มค่าต่อการลงทุนนะครับซึ่งซึ่งรัฐบาลก็ได้เน้นย้ำนะครับให้ความสำคัญเรื่องของการวิเคราะห์ด้านเศรษฐศาสตร์เป็นอย่างมากนะครับว่าเราลงทุนไปแล้วนะครับสิ่งที่ได้ผลลัพธ์ผลประโยชน์ตามมานะครับก็มีการคุ้มค่าหรือคุ้มทุนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความร่วมมือของประชาชนราษฎรในพื้นที่นะครับก็หวังว่าคงจะเห็นการเกิดโครงการแห่งนี้ในเร็ววันนะครับก็บัดนี้ได้เวลาสมควรนะครับก็ผมขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้ให้ข้อเสนอแนะได้ให้ คำกล่าวหรือโอวาทต่างๆเกี่ยวกับการประชุมการประชุมปัจฉิมนิเทศในครั้งนี้นะครับเพื่อให้งานดังกล่าวเกิดผลสัมฤทธิ์และประโยชน์สูงสุดของของพี่น้องประชาชนต่อไปครับขอเรียนเชิญครับ